สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะกำลังจะออกจากบ้าน
สวัสดีครับ Hej hej.
<laughs> คุณแฟนไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้พี่ฝนจะไป <coughs> ที่ป่านะคะ คือเราไม่ป่านี้คือก็เคยไปเดินหลงทางกันแล้วนะคะ กับน้องๆนะคะที่เคยบอกไว้นะ แต่ว่าวันนี้พี่ฝนจะกลับไปอีกรอบหนึ่งคือเราจะลองไปเดินดูเห็ดนะคะ ถ้าไม่มีเห็ดเราก็จะเก็บบลูเบอรี่นะคะ เพราะว่ามีคนสั่งบลูเบอรี่พี่ฝนไว้ แต่ว่าเห็ดน่ะคือเราไปดูไว้ก่อน อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ ไปค่ะ ไปด้วยกันนะ มาถึงป่าแล้วค่ะทุกคนแล้วก็พี่ฝนก็เจอ นี่ทุกคนมาดูนี่ค่ะ นี่ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ได้เจอแล้วเด้อทุกคนนี่ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้มีเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่ามันไม่น่าจะโอเคแล้วล่ะทุกคน แล้วก็เนี่ยเจออีกดอกหนึ่งไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันเล็กมากเกินไปอ่ะ ทุกคน เอาเก็บไว้ก่อน แล้วพี่ฝนก็หันไปดูข้างๆนะคะ ก็มีอีกตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ดู ดูสิ เห็ดผึ้ง แต่ว่ามันเล็กมาก เล็กกว่านิ้วก้อยอีกมันเก็บไม่ได้ นู่นนู่นนู่นมีอีกดอกหนึ่งนี่ค่ะทุกคน แต่ว่าดอกเขาเสียหายไปแล้วอะทำยังไงดี โอ้ น่าเสียดายเนาะ ดูดิ ไปค่ะไปต่อเราได้แล้วล่ะ ดอกหนึ่ง แฟนบอกเธอเห็นได้ยังไงอ่ะ มันเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยนะ ว่าอย่างเงี้ย แต่ขอบอกเลย ดีใจมาก เพราะว่าที่อื่นเขาเก็บกันหมดแล้วอ่ะ ดูที่พี่ฝนยังไม่ได้เก็บเลย โอ้ยเนาะได้แล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องข่อยมาพ้ออยู่ข้างถนน ก็มีคนอันสวนออกไป มีรถมาจอดสามสี่คันหม้องนี้ล่ะ popular มากพี่น้อง เพราะว่าอันเพิ่นมาจูงหมาออกกำลังกายข้างใน เพราะว่ามันกว้างมากเลยน่ะ อีหลีถ่ายคลิปไปแล้ว พี่น้องเอ้ยก็บ่เบิ่งอันกล้อง มันล่ะ มันบ่ได้อันนี้ มันเป็นแนวตั้งแหม มันเป็นแนวตั้ง มันบ่นอน กล้องบ่นอน เก็บอยู่ข้างถนนล่ะ ย่างมาตั้งไกล แฟนข่อยละเมื่อย เพิ่นบ่จ่มซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง ข่อยก็เห็นอยู่เด้อ มันมีอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นน้อยๆ น้อยๆ เป็นทางเข้าไป คิดว่าน่าสิมี แต่ว่ามันหมุนบ่ได้ดอกพี่น้อง ข่อยต้องเลื่อยไปเลยล่ะ เพิ่นหัวอิหยังบุ ไปเบิ่งก่อนเด้อ ดูนะ เพิ่นบอกว่า big one ว่าซั่น ป๊าด ใหญ่อีหลีล่ะพี่น้อง <laughs> ปะโถ Good boy <laughs> นี่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเจอดอกใหญ่ เออ เพิ่นหัวว่าซั่น ป่าแห้งแห้ง ป่าแห้งมากเลยล่ะพี่น้อง ก็เจอเห็ดจักบ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง เห็ดเมาหรือเปล่าบ่รู้จ้ะ อันนั้นยังน้อยอยู่ นี่จ้ะ น่าสิเป็นคู่เหมือนของเห็ดไส้เดือน แต่ว่ามันเป็นเห็ดพิษจ้ะ เนี่ย จังซี่อะ ขาตันๆ แบบนี้กินบ่ได้ อันนี้เป็นคู่เหมือนอีหลีล่ะ นั่น พ่อใหญ่เพิ่นเจอ แต่เจอดอกน้อย เพิ่นก็เลยบอกว่า ฉันเจอแต่เจอดอกเล็ก ข่อยเลยมาเบิ่ง ข่อยเลยเห็นดอกใหญ่ สองดอกนี่จ้ะ นี่แหม พ่อใหญ่เพิ่นก็ซี้อย่างเดียวเลย เพิ่นว่า เดี๋ยวฉันจะไปทำของเธอหัก แล้วเธอก็ด่าฉันอีก ว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ ฉันไม่ใช่นางมารร้ายนะ ว่าซั่น อู้ ดอกใหญ่อยู่เด้อล่ะพี่น้อง ดอกน้อยน้อยพี่น้อง อยากสิเกิดล่ะ แต่ว่ามันนั่น มันแห้ง มันเกิดบ่ได้แหม เจออยู่ เจอแห้งๆ พี่น้อง เจอดอกแห้งๆ แหมนี่ เต็มอยู่ คุณชายเขาเจอ เจอแต่ดอกใหญ่ๆ แหละ ดอกเล็กมองไม่เห็นหรอกคุณพี่ ไม่ตัดขาด้วยนะ <laughs> พระเอกของเราอะ <laughs> โอเค
Så.
So ร้อนไหม
ร้อน today, มาก Very, very มาก
เพิ่นนั่นบ่ตัดขาพร้อมเด้นั่น เพิ่นน่ะ เพิ่นไปเจออีกแล้ว Wait สิ
Ja, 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 I just take them.
เพิ่นละเจอ เพิ่นละสิเก็บไง <laughs> ก็เลยว่า เดี๋ยวอย่าฟ้าว ให้ข่อยถ่ายซะก่อน โอ้ย ข่อยละเจอแต่ดอกน้อยๆ มื้อนี้ พ่อใหญ่เพิ่นเจอดอกใหญ่ เห็นบ่นี่ โอเค อ๋อเพิ่นเจอดอกใหญ่นี่เอง ก็เลย อันนี้เพิ่นก็เลยสิฟ้าวเก็บ
So, leave the rest.
อันนี้มันเก็บได้อยู่ดอกเนี้ยน่ะ อันนี้ฝรั่งเพิ่นบ่เก็บเด้นี่
<laughs>
คอยละป้อนเอา ก็เจอนะ ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆ
No.
Too small เหรอ
And kaput everyone.
อือหือ
Dry, small, and some already get wet. Not the good way.
มันเน่าเพิ่นว่า เพิ่นเจอแล้ว นี่นะ ข้อยก็เจอคือกันดอกใหญ่ เอาคุณไซมาทรมาน หมวกให้ใส่กับว่าใส่เด้ หมวกอันตะข่ายนั่น หายใจละหอบเลย มันห่อนพี่น้อง เมื่อยกับบ่ปานใดเด้อแต่ว่ามันห่อน ห่อนแห้ง เป็นยังไงล่ะ มันงอ เก็บได้ แต่ว่าอันนี้เก็บบ่ได้แล้วนะ
Oh, yeah.
ป่าแห้งมากเลย
Smooth and dry.
มื้อนี้บ่จำกัดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งระหว่างรอฝนตกเด้อจ้ะ เห็นบ่ดอกเหย้าแรกๆก็เห็นดีดีแต่พ่อใหญ่ <laughs> พักหลังย่างตามหลังเมียอย่างเดียวเลย <laughs> สวนออกแต่ป่าข้างนอก ออกไปถนนว่าซั่นแห้งแห้งเห็ดเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เด้อเจอแห้งๆก็เก็บแบบแห้งๆเลยละเนาะพี่น้อง ออกมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เจอบ้างไม่เจอบ้างไม่เป็นไรเนาะ วันนี้เราไม่กะว่าได้เยอะอยู่แล้ว วันนี้เอาตะกร้ามานะ นี่ดิ ดอกสวยก็มีดอกไม่สวยก็มีเนาะ แล้วแต่อันนี้ แล้วแต่สถานการณ์ข้างหน้า
<laughs>
เห็ดไม่ต้องตากเลย ยุงก็หลายเพราะว่ามันเพราะอากาศร้อนๆนี่ยุงมันออกดีพี่น้อง ทั้งยุงทั้งแมงวัน แมงวันแมงวี They okay or too dry?
You can look, some okay, I think, but they stay just in the middle of ant trail.
อือหือ ไปเจออัน เห็ดอยู่ข้างปวกมด
Otherwise you have here too. I see them.
โยนมีดกองไว้ ย่านบ่เจอ บ่เห็นเห็ด เห็นบ่ดึงมอดดัง กึกกึกพี่น้อง คันฝนตกนี่ดอกงามอยู่เด้ สิเป็นเหลืองเลยแหละ เพราะว่าเขา แห้งมาโดนแล้วไง ถามว่ามันก็ได้เรื่อยๆอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ หมด ทางหมดนี่ เฮ็ดมาขึ้นที่ทางหมดเออเออเออกดกัดกัดกัดข่อย นี่ค่ะทุกคน เห็ดดำหรือเห็ดดำขาส้มเหรอ ไม่ส้มหรอก แต่ว่ามันออกแล้วเดี๋ยวดูดู เนี่ย ออกแล้ว เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ แต่มันเก็บไม่ได้อะเออเออเออ แต่มันเก็บไม่ได้ดูดิ เฮ้ยทำไมมันออกตอนนี้อ่ะ นี่ เต็มเลย ทุกคนเห็นไหม ออกเฉยเลย เธอเอ้ย นอนอนอ เอาบ่ได้ <laughs> เจอดอกที่สอง เธออย่าเป็นแมงนะ ว้าว สวยเช้งเลยทุกคน เห็นไหมนี่ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ วิดีโอเดี๋ยวก็ตัด เดี๋ยวก็ตัดอยู่นั่นแหละ แต่ขามันเป็นแมงนะทุกคนนะ ดูดิ เห็นไหม มันเป็นหนอนข้างในเนี่ย ว้าย ได้ดอกที่สองแล้ว อันนี้คือ เห็ดไส้เดือน ปาด งามงาม อันนี้อมน้ำพี่น้อง มีอีกดอกหนึ่ง อันนี้เทาแหละ แต่ว่าอันเนี้ย บ่เทา อันนี้ ได้อยู่ อ่อนอยู่จ้ะ งาม นี่เห็ดไส้เดือนมันสิเป็นฮูจังซี่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นฮู จังซี่ แม่น
Yeah, lawn cold, hot, lawn cold, rain.
They should come on October.
Yeah.
คันฝนตกดีๆเนี่ยมันสิหลายเห็ดอันนี้นะ อันนี้น่าสิตกช่วง ฝนแห้งๆตอนพุ่นนะนี่ ได้มาอยู่หลายดอกอยู่เด้อ ไป เด็กน้อยฮ้องสิกลับบ้านอย่างเดียวเลย โอ้ย ข่อยเด้อ ป่านี่มาผู้เดียวก็บ่กล้ามาผู้เดียว เพราะว่ามันนั่น ย้านหลงอยู่พี่น้อง แล้วก็เจอคนหลาย ส่วนมากมีแต่ผู้ชาย ไม่อยากได้สามีเพิ่มอะนะ <laughs> มาเบิ่งอัน โอ๊ย โอ๊ย มาเบิ่งตามแนวทางรถก็มีอยู่จ้ะ ตามป่าละบ่ค่อยมี ดอกน้อยคันมันงามก็เก็บได้จ้ะ คันบ่น้อยโพด พอได้อยู่ ฮอยคนมาเก็บนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าข่อยบ่รู้ ป่านี่บ่ชินทาง ข่อยบ่กล้ามาผู้เดียว มีฮอยเพิ่นหันมาเฮ็ดอันนี้ไว้ เฮ็ดตำหนิทางไว้ แบบว่ากัน แบบกันหลงหั้นนะ น่ะ ดอกน้อยๆ นี่บ่ได้ เสียดายอยู่ ใส่นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ย ดอกกัน แห้งๆ เหี่ยวๆ ใหญ่ๆ ซะดอก แต่ว่าเอาบ่ได้แหม ถามว่าจำหม่องได้บ่ <laughs> กะคร่าวๆ อยู่จ้ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่มา หม่องนี่แหละที่ว่าพากันหลงป่านั่นน่ะพี่น้อง เสียงดึงดังตึกตึกตึกเลยเนาะ ความแห้งของมอดนั่นเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นบอกว่าฝนสิตกอีกแล้ว 3 มื้อติดกัน โอ้ ให้มันตกเถิดพี่น้องเอ้ย แห้งมาโดนละ พี่น้อง <laughs> ข้อยเจอ นี่แหม โอ้ย งามเนาะ ดอกอ่อนๆเลยอะ เจอกลางถนนเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นกลางถนนเลยแหม พุ้นล่ะ อยู่กลางถนน <laughs> เนี่ย ข้อยเห็นเต็มเลยพี่น้อง คิดว่ามันเป็นอีหยังจักอย่าง เห็ดผึ้งเนยหรือเปล่า คิดว่าแม่นอยู่เด้ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วแหม มันเฒ่าแล้ว มันบ่มีดอกอ่อน อยู่ข้างล่างน่ะเต็มหมด พุ้นล่ะ เห็นบ่ นู่นน่ะ เต็มเลย นี่แหม ข้อยคิดว่าแม่นน่ะล่ะ เห็ดผึ้งเนย นั่นน่ะ เต็มอยู่ นั่นน่ะ แต่ว่าก็บ่เคยกินจักเทื่อดอก เพิ่นว่ามันแซ่บ เจออีกแล้วพี่น้อง เจอพี่อ้วน ข้อยได้กินแกงพี่อ้วนแน่นอน สามดอกแหละมื้อนี้ นี่พี่น้อง ข้อยเจอพี่อ้วน เออ พี่อ้วน พี่อ้วน พูน ถืกกินไปแล้ว มีอีกดอกหนึ่ง ใส่ล่ะ นี่เด้ นี่ ข้อยสิเอาเจ้าไปต้มปลาแดกเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ งามบ่ เจออีกแล้ว อันนี้คือเห็ดผึ้งแม่มดนะคะทุกคน อันนี้ดอกไม่โอเค อันนี้ดอกน้อย น้อยอยู่พี่น้อง เอาดอกใหญ่ นี่มีอีกดอกหนึ่ง มีสองดอกพุ้นละ แต่ว่าอีกดอกหนึ่งดอกน้อยอยู่ ตัดขาแล้วก็บ่เหลือดอกจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งแม่มด กินได้ เจออีกดอกหนึ่ง น่าจะเป็นเห็ดผึ้งแม่มดนะ อันนี้ นี่พี่น้อง นี่อีกสองดอก เอาเด้อ สิแกงกิน กินหมานซะก่อนล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เก็บได้แล้วก็เก็บกินเอาหมานหมาน หาเห็ดหมานหมานเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่นี่ ได้อีกแล้ว พี่ฝนจะกลับบ้านแล้วจ้ะ ได้เห็ด นี่เห็ดเหลือง ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เอาไปให้แม่ย่า แล้วก็ได้เห็ดอันนี้มา ได้เห็ดเผิ้ง เห็ดไส้เดือน แล้วก็เห็ดอันแม่มด แล้วก็เห็ดเผิ้งขาลายนะจ๊ะ เดี๋ยว อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ ออกมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ ป่าละบ่ได้เก็บดอกพี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัดจนเตียนจนแปนหมดละพี่น้อง ข้างในนั้นย่างเข้าไปก็มันเป็นบ้านคนไง ถัดไปอีกก็บ่อยากไปย่างใกล้บ้านคนเนาะจ้ะ เป็นคลิปสั้นๆ เอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าให้ฝนตกอีกจักหน่อย มาเจอกันอีกเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว ส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Hej.
Hej då.
Hej.